เป็นเพื่อนกับผี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อนัทที่มักอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อน เขาชอบไปนั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นเก่าในหมู่บ้าน ทุกเย็นจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งคุยเล่นกับเขาเสมอ เธอชื่อหมิง ทั้งคู่เล่นซ่อนแอบ เล่นชิงช้า หัวเราะกันทุกวัน วันหนึ่ง ครูที่โรงเรียนถามนัทว่าไปเล่นกับใครทุกเย็น เขาตอบว่าเล่นกับมิ้น ครูนิ่งเงียบ ก่อนจะพูดว่า มิ้นเสียชีวิตไปนานแล้วนะ ตอนอุบัติเหตุไฟไหม้บ้านหลังเก่าข้างสนามเด็กเล่น นัทไม่เชื่อ จึงรีบไปสนามเด็กเล่นวันนั้น เขาเห็นมิ้นโบกมือยิ้มให้ แต่คราวนี้เบื้องหลังเธอคือเงาดำไหม้เกรียม เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน เธอค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา ตั้งแต่นั้นมา นัทไม่เคยไปที่สนามเด็กเล่นอีกเลย แต่ทุกคืนเขายังฝันเห็นมิ้นมานั่งอยู่ข้างๆ พร้อมพูดว่า เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบ